คุยกันเรื่องเบาๆเรื่องค่านิยม ของสาวไทยในการที่จะ ชอบผิวขาวนะครับโดยสื่อต่างชาติก็เอาประเด็นนี้เนี่ย ไปเสนอไปเป็นรายงานข่าวซึ่งกลับมานะครับโดยเรื่องประเด็นนี้นายแพทย์ทวีตั้งเสรีนะครับ รองอธิบดีสุขภาพจิตก็ออกมา มองเรื่องนี้เหมือนกันตามที่สื่อต่างประเทศเอาไปรายงานนะครับแล้วก็มองว่า จริงๆมันก็เป็น ค่านิยมเพราะว่าการผิวขาวเนี่ยก็อธิบายว่าจะได้รับโอกาสทางสังคมเยอะกว่าเรื่องการงานเรื่องอะไรแต่บางทีแกก็เสนอเพิ่มเติมว่า บางทีเนี่ยภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นตัวที่กระตุ้นอย่างหนึ่งหรือไม่นะครับในการที่จะทำให้สาวไทยเนี่ยอยากจะไป มีสี ผิวเนี่ยขาวใสสวยขึ้น อะไรอย่างเงี้ยก็แลกเปลี่ยนกับคุณไพศาล สังโวลีครับว่าประเด็นนี้กับค่านิยมแบบนี้
ครับผมว่าไอ้ความสวยความหน้าตาดีเนี่ย มันไม่ปราณีใครนะครับไม่เข้าใครออกใคร
ครับ
นะครับทุกคนเกิดมา
ใครก็อยากสวยอยากหล่อ
ใช่ครับอยากสวยอยากหล่อ
ครับ
ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ว่า อยากสวยอยากหล่อเนี่ยพักหลังเนี่ยมันจะมี วงการศัลยแพทย์เนี่ยเขาช่วยได้ค่อนข้างเยอะ
ครับ ใช่
นะครับ
ครับ
พอช่วยได้ให้ค่อนข้างเยอะเนี่ย มันก็มีทางออกให้กับความสวยความงาม
ครับ
ใช่ไหมครับ ประกอบกับ ภาพยนตร์ซีรีส์จากต่างประเทศต่างๆที่คุณ Nity ว่าเนี่ย
ครับ
ก็เข้ามามีส่วน
ครับ
เร้าใจนะครับ
เราจึง ครับ
ให้ค่านิยมอยากเป็นอยากเด่นอยากสวยแบบนั้นเนี่ยเกิดขึ้นกับ
ครับ ครับ
วัยรุ่นกับ คนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับ แล้วก็ มีปัญหาเกิดขึ้นพอสมควรที่มีข่าวออกมา
ครับเนี่ยอย่างเร็วๆนี้เนี่ยที่พิตตี้ไปฉีดสะโพกเพื่อจะได้ดูแบบอื่นหรือก่อนหน้านั้นก็เรื่องผ่านมเรื่องอะไรแล้ว
เกี่ยวกับเรื่อง ครับ ใช่ ครับ
หลายอย่างนะครับทำแล้วมันไม่ได้ประสิทธิภาพตามมาตรฐานของวิชาชีพแพทย์นะครับ
ไปเจอการศัลยกรรมที่ผิดรูปแบบหรือศัลยกรรมที่
ครับ
ของปลอม
ครับ
นะครับหรือว่าของคุณภาพต่ำอะไรพวกนี้
อืม
ปัญหาตามมาก็คือจะทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยยากลำบากหรืออาจเสียชีวิตได้นะครับ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นประเด็นให้เป็นอุทาหรณ์
ครับ
นะ กับวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าจะพูดไปแล้ว ค่านิยมทางสังคมอย่างเดียวก็คง ไม่พอนะครับ
ครับ
ยังมีเรื่องของการแสวงหาโอกาส
ใช่
ต่างๆของคนรุ่นใหม่ที่ต้อง
ครับ
ใช้รูปร่างหน้าตาใช้อะไรเป็นบันไดเหมือนกัน
ครับเป็นใบเบิกทาง
นะครับ ครับ
ครับ
อย่างพวกพริตตี้อย่างพวกดาราอย่างพวกอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ
เวทีประกวดส่วนใหญ่ก็
ครับ
จะถ้าได้ท่านหน้าตาดีผิวพรรณดีก็
สวยสาวหล่อ
ได้โอกาส เยอะกว่าคนที่ผิวพรรณอาจจะไม่ดีหรือรูปร่างไม่ดีก็อาจจะใช้ความสามารถส่วนอื่นเช่นเสียงเช่น
ครับ
อะไรอื่นมาสู้เยอะกว่า
ยิ่งถ้าได้ทั้งสองอย่าง
ครับก็จะ
ก็ยิ่งดี
ยิ่งดีก็จะไปเร็วขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่เราอยากจะ ย้ำก็คือว่า
ครับ
การทำศัลยกรรมเนี่ยให้สวยให้งามหรือว่าเพื่อเพิ่มช่องทางเพิ่มโอกาสในการ มีอาชีพที่ดีขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ได้ห่วงห้ามไม่ได้
ครับ
มา ขัดขวางอะไรกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ขอให้ดู
ดู
ทั้งสองส่วนก็คือส่วนที่ผู้
ครับ อืม
บริโภคผู้ไปใช้บริการเนี่ยนะครับส่วนหนึ่ง
ครับ
ต้อง ระมัดระวังด้วยว่าจะเจอของปลอมหรือเปล่า
ครับครับ ครับครับก็จะเป็นพิษภัยของตัวเองอืม
ส่วน วงการ ศัลยกรรมเอง ก็จะต้อง รับผิดชอบแล้วก็ดูแลกันเองแล้วก็ เจ้าที่ตำรวจเจ้าที่บ้านเมืองด้วยต้องเข้าไป
ครับ
ตรวจสอบหรือเข้าไปจัดการกับปัญหาที่มีการ ศัลยกรรม ปลอมหรือศัลยกรรมเทียมที่ไม่ถูกต้องหรืออะไรต่างๆนานานะครับ
ครับ ครับก็อยากฝากทิ้งท้ายนิดนึงว่าความมั่นใจในตัวเองนั้นจะสีผิวจะรูปร่างหน้าตายังไงแต่ความมั่นใจมีความรู้มีความสามารถ
ครับ
ส่วนตัวเป็นหลักเป็นการเสริมด้วยนี่ก็จะดีมากกว่าที่จะไปมองเลือกผิวเผิน
อืม
เห็นการฉากแรกเรื่อง เหมือนสุภาษิตเรือคำที่คนไทยพูดสวยแต่รูปจูบไม่หอมก็
ครับ
ต้องพิจารณานะครับสำหรับสาวไทยและหนุ่มๆเราก็อยากให้มอง อย่าไปมองเรื่อง
หนุ่มสวย
คนสวยผิวพรรณดีอย่างเดียวนะครับคนที่ผิวพรรณ สีคล้ำสีอะไรผิวสีอาจจะ จิตใจดีก็ต้องดูกันนะครับก็อย่าไม่อยากให้ค่านิยมนี้มันแพร่หลายจนไปทำเป็นอันนี้นะครับก็ฝากด้วยกันนะครับ
ครับ